ได้เวลาแล้วนะ เอา
ผมลงลงไปเล่นน้ำหลายๆเนี่ยน้ำเพียงเนี่ยโอ๊กก็หายใจฝืดกันเลย
อืม เอาแล้วแต่จะพูดหรอก
เขาเขาไปลงอยู่น้ำอยู่เพียงหนักแค่เพียงโอ้ยมันเย็นสบายมันก็หายใจโล่งเลย
เออเอาน้ำน้อยเนาะนั้นน่ะผมไม่เจอพลักฟิวแล้วก็ฟิวหูคูณ คอยไปหาหอย เกาหลี เกาหลีเกาหลี
อย่านินทากันนะ ไลฟ์สด
อืม
<laughs> อย่านินทากันนะ ไลฟ์สด
มีดลดแล้ว
เธอเตะเอาได้ยิงผล
จ้า
ฉันเตะไม่เป็นหรอก หนาวเลยหนาวเลย มาก็เอ็นน้ำกรดไว้ก็มาแล้วเมื่อคืนเมื่อวาน มาตอนสี่โมง เมื่อวานแค่บ้านก็สูงเหยเย่เย่เย่จะมียาเตะ คนพวกเอ็นมีเบายิงถ่วงจะพื้อพื้อ
อย่าแตน
กันมาเพื่อเบาเมนู
บอก
มันมันหิจัก ทำกันไปวัดก็กันว่าเมนู
เออ
แล้วก็ดี ถูเอ็กเอ็ก ไม่เต็มจ้ะ
มารถได้หน่อไม้มันฟืนจน ขอบคุณด้วยอีแดงคนวะ
น้ำไม้เอาเวิร์ดแล้วบอกสิน้ำไม้ที่จะถุงแล้วหูแต๊กแต๊ก
ทุกออก พาดวิโอมาป่ะนี่
ฮะ
คือเราเข้าไปคืนมัน
คือว่า
พาดวิคืนอยากฝากนี่
โอ้ยมันกระซะผู้เดียวนึงก็ได้ยังหาไปกว่ามาละ
นี่นะ
อันนั้นแล้วกว่าละปิ้งกว่าละย่าง
หยิบนะ
เออมันก็ผู้เดียวเนาะ บ่แม่ก็ไปเอ็ดซอยมันเนี่ยเดี๋ยวว่ายีดูมัน บัดยามกินกะไว้เอ็ดซอยก็ไม่ได้ละอายกินแน่เนาะปะเวอเนาะ
เออ โหอันอีป้าดออัน อันนั้นนะเฮยยิงโถ เอา เอาเอาเขา
แม่เอ้ยไปซอยเอาวีได้ ข้าวซอยมันยี่ดูมัน
คือโถ เขาพื้นเนาะ คือคือข้าว ปัดดูปัด กองนกเอาหุ่นดูดินิดนึง เขาก็มีแล้วหรือว่าเธอหุ่นเดี๋ยว มีอย่างนั้นโนหุ่นปบีก็กลับกลับอีกโน เราพื้นมันเนี่ยแบบไปตูมข้าวกันเอาข้าวน้อยยังทุกทีเลย
อืม
ทำเร็วก็ ก็ก็ปี
แล้วของใคร
เอาครับ
เออ
จ้ะ
รู้ไปเกี่ยวเขาทุ่งอยู่
บอก ลงไปเกี่ยวทงคุณบอก
เออ
ยังมีแล้วเหรอ
ป้า
เลี้ยวบลืมยังไม่ได้เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยว
ชูมีแมนผลมาแล้วบอก ไปก็เด้อ
เฮ้ย เออไปไปไปเราเองเอา
โอ้โห มืดฝนแล้วฉันไปก่อนน่ะ ไม่ไหวแล้ว
ยาง
ข้าจะมาช่วยหนูอยู่นี่เชอะ
ยางมันไม่ได้เสียคือเข่าเด้อ
เบ้ยไปก็เด้อ
อืมขอบคุณค่ะ
ปุ๊ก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 เอาเด้อไปหยอดน้ำกรดก่อน
ว่า ยางมันไม่ได้เสียคือเข่าเด้อ
เดี๋ยวให้ตะมกไปช่วย
ยางมันกรีดเอาใหม่ได้เด้อ
ฝนตกจ้าจ้าจ้าคือ
ตัวปนกบอกข้าวมันจะขึ้นเล่าเลยนะก็ไม่ได้ลำลายได้ ถูก
เบิ้งเน็ตกันเลยนะเฮ้ยเบิ้งนี่ก่อนได้เฮ้ย
เออไป
มันให้อยู่อันอัน
เบิ่งผลก้อนในนกบอก
นี่กูดี มันแก้จุ่งมันน่ะว่า ตรงในบ้านไปจุ
ออกมาทำไมลูกอ๋อหนูออกมาทำไมเนี่ยตายแล้ว สวย
อืม
ไปแล้ว ลงมาโดนกันหัวมาไก่รอนะ อย่าออกมาแล้วลูก
ฉันจะไปหยอดน้ำกูก่อน อ๋อมีได้ผลก็ ดี ได้ผลบัดเนาะ เห็นมืดอ้างโง่อ้อโบย
เออ
บ้าง ไปเอาข้าวเด้อยายเด้อ คุยเด้อกันไปก็น้ำกรดเด้อกันไม่ได้แล้วนู่นได้กี่มื้อถูกไหม โง่บานก็ ตายคือโยกอยู่คือ น้อยครับจังว่า
ว้าย ตัวเล็ก
มีเขายังอย่างยามแล้วก็ มืดมืดไปตั้งอยู่ได้ ไม่มีผลเลยนกเขา
มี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  เมื่อแล้ว อากาศแปรปรวนหนาว
กลัว
กลัวเหลือนั่งอยู่ตารางเหียน
มีแต่มองนี่เรื่องโหจับเนี่ยขนมนมเนยได้เต็มรถแหละมาเนี่ยไม่ก็ยอมเอาเลย
ไปไหน
กินเนี่ย
โอ้โห มาละโกนะเด้อมาละโกนะ คุณจะไปฟ้าก็มาชวนเอาเด้อ มาทุกค่อยนะมันจบเด้อ ไม่ได้จะเอาเด้อ ถ้าลืมเสือก็ไม่ลืมยากันยุ่งเมื่อวานนี้โอ้ย
เกือบตาย
เกือบตายเมื่อวานนี้
ใส่ดอกแค่เกียบนี่
มา มาเนี่ยเอาเงินไปให้เขาเขานี่ยังไม่น่ะเตะได้แล้วเงิน
เออแต่รถตลาดตอนเช้าไม่ยากเหรอ
ตองห้าตองเก้า เอามาเอาเงินไปให้เขา นี่เลยมันเลิกใหม่เพื่อนเนาะ ว่ายังไม่รับยังอีกค่ะ รับ
อะไรอยู่น่ะ
รับเต้นก็แล้วมือใหม่เพื่อนยังไปลง น้ำเงิน เจ็ดว่า
อะไรอยู่
แล้วเนี่ยก็เลือกเต้นอีนนกเที่ยวจะเต้นนะเนาะ เต้นใหม่เที่ยวกับเต้น
น้องแอนอันอย่างอีกโอ้
น้าไปไว้ที่เลย อียายจะมาเผารถอียายจ้ะ ยาย โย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  เข้าเข้าเข้า เข้าไปที่ เอา เดี๋ยวนะ
ไปได้
ไปหานอน
กิ๊กกิ๊ก ฮ่า
ไปหานอนกันนะอย่าหยันไร ตาข้าวไม่ได้ให้ยืนเบิ่ง ตากข้าวไม่ให้ยืนบึง แจ้งได้แล้วค่ะอยู่โทนยังไง แดงแดง คำว่าแดดแล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะเฮยยิงโถนเนาะ
เออ
เป็นเงา
มันหนาวละ
เออค่ะว่าน่ะตอนเช้าน่ะหนาว
เออ ใครอยู่ดอกมันบางเลยแล้วนี่
ถึงซื้อให้
เฮ็ดเป็นนะอยู่ดี กันได้เห็นพอกบแล้วที่ดูแต่ว่ามันเป็นทุก
เออ
ทุกจนมีมือหนังหึ
มันไม่ได้มากินกินข้าวก็ยางกิน
นั่นล่ะกินข้าวกาแต่กินมื้อนั้นน่ะข้าวข้าวเช้าน่ะจนบ่าย
เออ ที่ดุเลยยุ่ง
มือวะ
คันเบิ่งมาได้สักกระสอบนะก็เนาะ
ว่างห้าสิบนี่ละ
ก็ได้สามสิบ
ว่างหกสิบนี่ละ
แต่เก่าก็ได้อยู่สี่สิบห้าสามสิบห้า รถลามาละมารถ เอ็ดไปเอ็ดไปมาเฮานะเฮา หน้าหน้าเฮาน้อยก็ปอกแป๊กใช่ใด
อย่าไปนั่นเด้อ อ้าวคุณนี่คือหนาว ฟาดฟาดมันแห้งหรอ ฟาดฟาดฟาดแล้วมันแห้งหรออ้าวคุณนี่คือหนาว
แห้งเลยเออนะตอนบ่ายเราเก็บอยู่ ตอนบ่ายเราเก็บได้แห้งเลยเออนะตอนบ่ายเราเก็บอยู่
ฟาดฟาดมันแห้งหรอ ฟาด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 แล้วมันแห้งหรอ
ตอนบ่ายเราเก็บได้ ไปที่เลย เจอเขาสาวบอก มีหลากหลายรูปหลากหลายแบบทั้งของท่านหญิงท่านชายมาบริการให้ท่านมีให้ท่านได้เลือกรับขอเชิญนะครับนอกจากนี้ยังรับซื้อเศษหน้าเศษทองทองทองหน้าทองเค และรับซื้อเงินเก่าเงินขาดรับแลกเงินต่างประเทศหากท่าน นำมาแลกมาขายได้เลยนะครับและทางศูนย์ซ่อมนาฬิกาของเรายังรับซื้อโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์และโทรศัพท์พังโทรศัพท์
ไปไหน ตัวนี้บาง ตัวนี้หนา ดับหรือยัง สวัสดีค่ะ ตัวนี้บางนะ ตัวนี้บาง ตัวนี้หนานี่ ไม่เป็นไร <laughs> อย่าตกเด้อเด้อบอกฝนว่าอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ เดี๋ยวบ่ายๆมันก็แดด ถ้า ถ้าตอนเช้ามันจะอากาศแบบนี้นะสายๆมันจะแดดร้อน ค่ะ มา นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่น <laughs> ไล่ไก่ ช่วยกัน ค่ะ สวย ท้องฟ้าสวย เหมือนเห็ดจะออก ค่ะ ขอนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย